กราบสวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง soicex นะครับ นี่ทะเดมมัมลุกมาแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้เราอยู่กับมัมลุกสายดาบก่อนลากันนะคุณผู้ดูอันนี้ผมได้ลองแบบว่าวิจัยนิดหน่อยแล้วนะครับ ว่าจะอัพประมาณไหนอะไรยังไงนะคุณผู้ชม ก็อันนี้เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ คือ ผมมาลอง skill เฉยๆนะครับ ที่เวล60ทำไมถึงมาตีแบบเนี้ยนะครับ มันยังไม่เหมาะนะ ต้องเวล61ก่อนนะครับ ค่อยมาตีนะครับ แบบนี้ อันนี้ขอพูดดักไว้ก่อนเลยนะครับ มาเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับคุณผู้ชมเรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่า skill มัมลุกสายดาบนะครับ อัพประมาณไหนบ้างดีกว่านะครับคุณผู้ชม ผมแวะมาให้ดู status กันหน่อย นิดเดียวขอแตะนิดเดียวนะครับ เรื่อง status อันนี้ผมเล่น deck ล้วนเนาะเพราะว่าเนื่องจากมันเป็น ID หลักผม มันมีพื้นฐาน skill ที่เพียงพออยู่แล้วนะครับ ที่จะสามารถเล่น deck ล้วนได้นะครับคุณผู้ชมเนี่ยก็คือขนาดเลเวลยังไม่ถึงก็ตีมอนได้ตีมอนไหวไม่ตายแล้วนะครับคุณผู้ชมเนาะก็ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่หรือว่า ID ที่มีสมุดไม่ได้ตึงขนาดนั้น ผมก็อยากแนะนำว่าให้ลองดูว่าเราเริ่มไม่ไหวกับมอนเมื่อไหร่นะครับ คือตอนแรกๆอ่ะเวล60อ่ะเล่น deck ล้วนได้นะครับ แต่สำหรับคนที่เป็น ID ใหม่ๆ นับ 1 นับ 0 เลยอ่ะผมไม่แนะนำให้เล่น deck ล้วนครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราชนมอนไม่ไหวเนาะอาจจะต้องลง con ไปก่อนสัก100นะครับ แล้วก็ ค่อยๆไปลองตีมอนดูนะครับว่าเราไหวหรือเปล่า ถ้าไม่ไหวก็ค่อยๆเพิ่มเป็น 120 150 หรือ 200 นะครับ หรืออินดี้เลยเล่น con ล้วนจบๆนะครับ ต้นเกมเนาะแต่ถ้าคนที่มีสมุดหรือว่าการ์ดบอสที่เป็นพื้นฐานอยู่แล้ว แต่อาจจะไม่ได้เยอะนะครับ ก็ลองเริ่มที่ con 50 แล้วกันเนาะแล้วไปลองเวลดูนะครับ ถ้าไหวก็ที่เหลือก็ลง deck ล้วนได้เลยนะครับคุณผู้ชมอันนี้ผมขอแวะไว้ให้นิดเดียวนะครับ มาทีนี้ skill ของจริงแล้วนะครับมัมลุกสายดาบนะคุณผู้ชมอันนี้อันแรกนะครับต้องบังคับอัพอยู่แล้วเนาะข้ามไปนะครับอ่ะมาหน้า primary นะครับแล้วก็ตรงหน้า common เลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมก็แน่นอนนะครับ เราสร้างมัมลุกมาแล้วเวล60 แล้วแต้ม skill จะค่อนข้างเยอะเลยนะครับคุณผู้ชม อันนี้ผมเลือกที่จะอัพ buff โจมตีไปก่อนเลยนะครับ เต็ม 20 นะครับคุณผู้ชม แล้วก็ต่อมา skill แลกเลือดนะครับ ทำไมถึงอัพแลกเลือดล่ะทำไมถึงไม่อัพป้องกัน ป้องกันผมยังมองเหมือนเดิมนะครับ ว่ามันยังไม่จำเป็นนะครับ ป้องกันค่อยรอไปอัพตอน 107 ทีเดียวนะครับ ถึงจะคุ้มนะคุณผู้ชม คือผมลองมาแล้วแหละตัวหลักผม ปัจจุบันเนี้ย113 แล้วก็เพิ่งจะมาใช้ skill ป้องกันจริงๆจังๆตอนเวล107 อยู่ดีนะครับคุณผู้ชม buff ป้องกันปล่อยจอยข้ามไปได้เลยนะครับถ้าป้องกันไม่พอไปลงre status ไปลง con เพิ่มยังจะดีกว่านะครับหรือว่าไปหา gem con นะครับใส่พวกประดับหรือชุดหรืออาวุธคุ้มกว่านะครับไม่ต้องเอาแต้ม skill มาลง buff ป้องกันนะครับ ส่วนไอ้ skill แลกเลือดอ่ะมันจะกลายเป็น skill แรกที่เราจะสามารถทำให้เหินได้นะครับคือมันมี2 choice แหละเอาแต้ม skill ไปอัพ skill อื่นก่อนแล้วเหลือแต้มไว้เพื่อจะอัพ skill เนี้ยให้เต็ม 10 ในเลเวล 65 ซึ่ง choice เนี้ยผมก็ไม่รู้ว่าเราจะคำนวณให้มันหัวแตกทำไมทั้งๆที่อีก5เวลเราก็จะเวล 65 แล้วเนาะฉะนั้นเราสามารถอัพรอไปได้เลย 10 อัพ 10 ไปจบๆนะครับเราจะได้ไม่ต้องมาคำนวณทีหลังว่าอุ้ยเวล 61 แล้วเราต้องเอาแต้มมาอัพ skill นี้แล้วนะอะไรเงี้ยคือถ้าเป็นอาชีพที่เริ่มจากเวล1อ่ะอาจจะต้องเป็นอีกแบบหนึ่งแต่อันเนี้ยมัมลุกมันเริ่ม 60 เลยผมว่าอัพ skill เนี้ยเต็ม 10 ไปเลยได้แบบไม่ต้องคิดหน้าคิดหลังเลยนะครับหรือว่าอันนี้อาชีพอื่นๆที่จะมาในอนาคตด้วยเนาะก็ skill ไหนที่จะกลายเป็น buff cri buff แรกสร้างตัวละครมาปุ๊บเวล 60 ปั๊บอัพ skill นั้นเต็มได้เลยแบบไม่ต้องคิดหน้าคิดหลังได้เลยนะครับคุณผู้ชมทีนี้มาหน้าคาตานะนะครับคาตานะ mastery เนาะแน่นอนต้องอัพเต็มอยู่แล้วนะครับทีนี้ skill 3 skill เนี้ยผมขอแบ่งเป็น2 solution นะครับสำหรับใครเป็นตัวหลักใครเป็น ต่อให้ไม่เป็นตัวหลักก็ได้เป็น ID รองที่มี damage ธาตุอยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นต้องอัพครับถ้า damage ธาตุสักพันอัพมาผมว่ายังไงก็ลง infinite ถึงชั้น 20 ชิวๆเนาะคุณผู้ชมคือตอนแรกเราจะยังไม่ได้ skill secondary นะครับหรือว่า skill class 2เนาะเราต้องมาลง infinite ก่อนนะครับลง infinite ก่อนนะให้ถึงชั้น 20 นะครับคุณผู้ชมเนาะวัยรุ่นอย่าเพิ่งใจร้อนกันนะครับว่าสร้างมัมลุกมาแล้วทำไมไม่มี skill class 2นะครับลง infinite ก่อนนะครับคุณผู้ชมก็เงื่อนไขคือต้องใช้ลูกไฟวิญญาณสีแดงนะ1อันแล้วก็มีตังค์500,000นะครับอันนี้ผมอัพไปแล้วแหละมันเลยไม่โชว์แล้วจริงๆมันต้องใช้ 500,000นะครับมาตรงหน้าโปรโมชั่นนะครับคุณผู้ชมก็พอลง infinite ถึง 20 ปุ๊บได้ลูกไฟมาปั๊บมีตังค์500,000กดตรงนี้เปลี่ยนคลาสจะได้ skill ทั้งหมดมานะครับคุณผู้ชมเนาะ มาต่อนะครับ ก็นั่นแหละผมเลยจะบอกว่าถ้าเป็น ID ที่มีพื้นฐานเพียงพออยู่แล้วเราจะมี3แต้มไปอัพ skill นี้เพิ่มนะครับข้ามมาเลยแล้วกันเนาะ เท่ากับว่า skill นี้เราจะมีแต้มเพิ่มอีกตั้ง3แต้มนะครับหรือจริงๆแล้วถ้ามันต้องใช้55ป่ะตัวนี้55ทับจุดๆใช่ไหมอาจจะต้อง อัพ1 2 3เหมือนเดิมก็ได้นะครับหรือไม่จะให้เอาไปลง buff ป้องกันมันก็ดูแบบไม่ใช่เหตุอะถ้าเอาง่ายๆถ้าแบบไม่อยากคิดหน้าคิดหลังก็อัพไปเถอะพูดทำไมนะครับแต่ก็อยากจะบอกไว้เฉยๆว่ามันไม่จำเป็นต้องอัพ3 skill นี้ก็ได้เนาะในการลง infinite นะครับคุณผู้ชมอันนี้ที่อยากจะฝากไว้เฉยๆถ้าเป็นสายดาบผมไม่อยากให้อัพนะถ้าเป็นปลอกแขนอัพได้คุณผู้ชมอัพ3 skill เนี้ยใช้จริงได้เนาะหลังจากเปลี่ยนคลาส2แล้วอย่างน้อยๆ skill เนี้ยน่าจะเอามาใช้เคลียร์ wave เคลียร์มอนได้ดีเนาะเพราะว่ามัน มันไกลอ่ะนะครับ ต่อไปนะครับ faction อย่าลืมมาอัพโดด2ชั้นด้วยนะครับ2ชั้นจำเป็นมากๆนะครับ ยังไงก็ต้องอัพนะคุณผู้ชมอัพไป2แต้มนะ ทีนี้มาหน้า secondary skill แล้วนะครับ ผมลองและลองให้แล้วนะครับ skill dash ถ้าเราเล่นเป็นสายดาบนะครับ ยังไงยังไงก็ต้องใช้นะครับ skill เนี้ยเพราะว่ามันเป็นสายระยะประชิดไง นะครับ พุ่งไกลมากไงคุณผู้ชมดูเอาไกลไหม ปุ้ม โอ้โห ยันนู่นนะครับ ฟึ่มโอ้โห เอาซะอยากไปลองใน PC เลยบอกว่า ถ้ายืนตรงเนี้ย เราใช้ skill มันจะไกลขนาดไหนนะครับ คือแบบ โกงเวอร์นะครับ เอาเป็นว่า skill เนี้ยอัพเต็ม10ไว้เลยเนาะส่วน skill ที่คล้ายๆสิงโตคำรามเนี่ย อัพไว้หนึ่งก่อนก็ได้นะครับ เป็นเผื่อเลือกแล้วกันนะ แต่ผมเลือก skill นี้ผมพูดดักไว้เลยนะครับ คือ skill เนี้ยกับไอ้ skill เนี้ยสามารถเลือกใช้ได้ถ้าชอบ skill ไหนนะครับแต่ผมลองแล้ว skill เนี้ยคุ้มกว่านะครับ คือ skill เนี้ยจะเป็น skill ที่แต้มที่เหลือเอามาลง skill นี้นะคุณผู้ชม มันเป็น skill ที่รออัพเต็ม 20 skill ต่อไปแล้วกันนะครับคุณผู้ชมอ่ะมาหน้าคาตานะต่อนะครับอ๋อก่อนไปที่เหลือคือ ข้ามไปเลยนะครับ ที่เหลือปล่อยจอยนะ ไอ้ตรงเนี้ยผมไม่ชัวร์ว่ะ คือมันเขียนว่า Max SP อ่ะมันไม่ได้เป็น MP อ่ะผมเลยไม่ค่อยเข้าใจสักเท่าไหร่ ว่าเขาจะสื่อถึงอะไร หรือเขาแปลผิดหรือยังไง เนาะ <laughs> มันมีคนมาถามไหมนะครับว่าไอเนี้ยจำเป็นต้องอัพไหม แต่ถ้ามันเป็นปกติดีก็คืออันเนี้ยเป็นของเลือด อันเนี้ยเป็นของ mana นะครับ นะครับอมตะต้องอัพของดี อยากอัพอัพเลย อยากอัพตอนนี้อัพไปเลยครับผมไม่ห้าม <laughs> ผมไม่ห้ามแต่ผมไม่อัพอมตะมันก็จะได้เปรียบใน PVP แล้วกันนะครับคุณผู้ชมอันนี้ทิ้งทวนไว้หน่อยเนาะถ้าอัพอมตะตอนนี้ PVP คุณก็จะสบายหน่อยนะครับ ไปกันต่อ หน้าคาตานะนะครับ อัพไว้อย่างละหนึ่งก่อนเลยนะครับ พอมาถึงเนาะเติร์ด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 นะครับ แล้วทีเนี้ยก็อัพ104อัพเต็มได้เลยนะครับคุณผู้ชม ทีเนี้ยผมจะลง detail skill นี้หน่อยนะครับคุณผู้ชม ที่ทำไมผมเลือกอัพ skill ไอเนี่ยเป็น skill ที่2เนาะที่อัพเต็มนะครับไม่ใช่ดิ skill ที่3นี่เพราะว่าอันเนี้ยเต็มเนาะอันเนี้ยมันเต็ม10นะคุณผู้ชม104 skill แรกที่อัพเต็มskill พุ่งเป็น skill ที่2ไอเนี่ยควรจะเป็น skill ที่3ที่อัพเต็ม แล้วที่ผมจะโยงมา skill เนี้ยถ้าคุณผู้ชมถ้าตัวละครคุณผู้ชมอ่ะตอนที่ลองอัพนะลองอัพ skill เนี้ยอัพไว้หนึ่งให้คุณผู้ชมลองก่อนนะครับว่าเวลาคุณผู้ชมเวลนะครับใช้แล้วอ่ะ ร่ายไป3ทีแล้ว มอนตายไหม อันนี้มอนไม่ตาย <laughs> ไม่ใช่นะครับอย่างเงี้ย อันเนี้ยเมื่อกี้มันชิดไปหน่อยนะครับ คือต้องลองดูว่าถ้าใช้ใส่มอนแล้วอ่ะ มอนตายหรือเปล่า คืออันเนี้ยมันมี debuff ที่เวลไม่ถึงด้วยนะครับผมเลยอาจจะยัง ปิด damage มอนไม่ได้อ่ะถ้าเป็นผีกระสืออ่ะมันจะปิดมอนได้พอดี เนี่ยเห็นปะตายแน่ๆ3ตัวนะครับคือผมเลยเลือกเอาไว้แค่1เนาะแต่ถ้าตัวละครคุณผู้ชม กด skill นี้ไม่สามารถฆ่ามอนได้ในหนึ่ง step ไม่ใช่ดิใน1 skill แล้วกันเนาะก็คือ3 step นี่แหละร่ายไป3 step แล้วมอนยังไม่ตายอ่ะเอาแต้ม skill จาก skill เนี้ย มาลง skill นี้ก่อน เนาะคืออยากให้โฟกัส skill นี้หน่อยนะครับ skill เนี้ย ถ้าคุณผู้ชมใช้แล้วมอนไม่ตายมันจะทำให้เราเสียเวลาในการเคลียร์ wave มอนมากๆนะครับ คือถ้ามันตายมันจะทำให้เราฟาร์มไวมากๆนะคุณผู้ชม จึ๊บจึ๊บจึ๊บเนี่ยเห็นไหม มันจะไวแต่ถ้ามันไม่ตายปุ๊บอะ จะกลายเป็นว่าเราต้องมาเสียเวลา อีก skill หนึ่งเพื่อจะปิด damage มอนเนาะตัวนี้มันจะทำให้เราเสียเวลานะคุณผู้ชมเลยอยากให้คุณผู้ชมโฟกัส skill นี้หน่อยว่าร่ายไปแล้วมอนตายไหมเนาะ ง่ายๆเลยนะครับ ก็เอา skill แต้ม skill เนี้ยมาอัพให้ไอ้นี่ก่อนนะครับผม อ่ะต่อไปน่าจะหมดแล้วที่เหลือถ้าจะให้ผมไกด์ต่อไปอ่ะ สมมติเอาลายนี้เลยนะครับผมก็จะอัพ skill เนี้ย ให้เต็มเวล20เนาะแล้วผมก็จะมาอัพ skill นี้ต่ออันนี้สำหรับผมนะเพราะว่า ผมมั่นใจใน damage ผมว่า ยังไงซะตัวละครผมสามารถแทง3 step เนี่ยมอนยังไงก็ตาย ไม่จำเป็นต้องแทง step แรกแล้วมอนตายนะคุณผู้ชมคือมันแทง3ทีแล้วมอนตายอันเนี้ยถือว่าเราเอาอยู่นะครับคือก็ผมก็มั่นน่ะ <laughs> ผมเลยจะยังไม่อัพ skill นี้นะครับผมจะไปอัพ skill ที่มันพวกเนี้ยให้มัน one hit ก่อนนะครับ แล้วก็ถ้าแต้มเหลือแล้วก็อยากให้เชียร์อัพ skill นี้เป็น skill ต่อไปนะคุณผู้ชมผมยังไม่อยากเชียร์อัพ skill เนี้ยเท่าไหร่คือ skill เนี้ยผมมองว่า มันช้าไปนิดนึงปะแล้วมันก็ไม่ได้กว้างขนาดนั้นด้วยนะครับ เนี่ย แล้วมันได้3เป้าเองเนาะไม่เหมือน2 skill นี้นะครับที่ได้4เป้า ผมเลยยังไม่อยากให้ เอาแต้ม skill ไปลง skill 62อะครับ คือถ้าเลือกได้อะให้อัพ104เต็ม อัพ97เต็มอัพ76เต็มนะครับแล้วก็อัพ83เต็มนะคุณผู้ชม แต่ระหว่างนั้นไม่รู้ว่าแต้ม skill จะพอเมื่อไหร่แล้วมันดันได้ไทเหอแล้วอ่ะมันดันได้ไทเหอ72แล้วก็ต้องดูอีกทีนะครับว่าจะเอา skill ไหนออกถ้าให้ดูให้เดาล่วงหน้าเลย ถ้าถามผมว่าผมจะเอา skill ไหนออกแน่นอนเนาะก็คือ skill นี้ผมจะเอาออกแล้วเอา72มาใส่ต่อนะครับคุณผู้ชม แล้วก็อันนี้คือหน้าตา skill ที่ผมเรียงแล้วนะครับ คือผมลอง combo คอมจอยมาหลาย step แล้ว step นี้เป็น step ที่ผมชอบแล้วกันนะคุณผู้ชมอ่ะ ก็คือถ้าจะวางเป็น skill macro ก็เรียงตามนี้เอาง่ายๆ <laughs> เรียงเป็นแบบนี้ อะไรต่อ104 104 83 83เสร็จแล้ว97 97แล้วกลับมา common common เสร็จแล้วมาไอ้นี่ นะครับ เนี่ยมีค่าเท่ากันนะครับก็คือ เนี่ยถ้าทำอย่างเงี้ยก็เหมือนกันแหละ แต่ผมว่าผมชอบอย่างนี้นะครับมันดูเต็มดีคุณผู้ชม มันดูเต็มไม้เต็มมือดีนะครับอันเนี้ย ส่วน buff ก็เอามาใส่ซะนะครับแลกเลือดเป็น mana อันนี้จะใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้แต่เราอัพเต็มไปแล้วก็เอามาใช้ไม่เสียหายนะครับ อ่ะก่อนจะจบคลิปนี้นะครับก็ให้มาดู skill play gameplay มันหน่อยแล้วกันนะครับว่ามันเวลแล้วประมาณไหนนะครับคุณผู้ชม สำหรับดาบนะ เดี๋ยวผมปล่อยยาวๆ ตรงนี้อาจจะไม่เห็นภาพเท่าไหร่ ผมพาไปฟาร์มอีกฝั่งแล้วกันนะ ตรงนี้ก็ มอนก็ตีง่ายอีกอะมันไม่สู้มืออะมอนมัน one hit อะ <laughs> ตรงนี้มอนมัน one hit อะนี่ถ้าที่เวลจริงๆของมันนะครับ เนี่ยก็ค่อนข้างจะไวเลยเนาะ แต่พอถ้าเราฆ่ามอนง่ายเกินอะ skill พุ่ง บางจังหวะก็ทำให้เรา เคลียร์มอนไวมากๆแต่บางจังหวะก็จะทำให้เราเสียเวลานิดหน่อยนะครับ เนี่ยโอ้โหถ้า dash ทีแล้วมอนหายทั้งแผงนี่ผมบอกเลยว่าโคตรโกง แต่เมื่อกี้มันน่าจะไวเกินไปไหม เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยก็จะเสียเวลาไล่ skill แล้วนะครับ ไม่โดนเฉยเลยว่ะ <laughs> ไม่โดน damage เฉยเลยมอน โดนอยู่แต่ว่าก็ไม่ได้โดนเต็มๆนะเนี่ย skill พุ่งเนาะ skill พุ่งก็ยังพอมีจุดบอดอยู่นะครับ เอาแล้วอันเนี้ยเป็นที่ AI แล้ว AI ล็อกมั่วแล้วอันเนี้ย มันล็อกมอนตัวเดิมนะครับ <laughs> มัน3เป้าปะ โอเคมอนตาย3ตัว ตามที่เขียนไว้เลยนะครับ โอ้ถ้ามัน4เป้านี่จะโคตรโกงมากเลยนะเนี่ย บางจังหวะก็ทำให้เสียจังหวะจริงนะคุณผู้ชม ไอ้ skill พุ่งอ่ะแต่ผมว่าต้นเกมอ่ะใช้ได้ ใช้ได้ใช้ดีใช้โดนนะครับแล้วยิ่งหน้าทางมรณะนี่ผมบอกเลยว่า ตึงเปรี้ย ตอบโจทย์ลองไปตีให้ดูนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะปั๊มเลือดทันไหมนะ นี่ต้องมาดูมอนสู้มือหน่อยนะครับ โอ้โหโดน one hit ตาย ไม่เป็นไรเราไม่ไหวไม่ไหวตรงนี้ยังไม่ไหวนะครับ เวลห่างเกินนะครับอย่าหาทำนะคุณผู้ชม โอเคสำหรับมัมลุกสายดาบก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนละกันนะครับคุณผู้ชมถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากๆเลยนะครับคุณผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ